สวัสดีครับ ผมนายวิริยะเพ็งไข ชื่อเล่นชื่อแบงค์ รหัสประจำตัว 09108 สังกัดกศน.อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้ผมจะพานักท่องเที่ยวเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอลานกระบือของเราครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหล่งน้ำมันสิริกิติ์นะครับอำเภอลานกระบือเป็นแหล่งน้ำมันที่สำคัญของประเทศไทย ได้รับพระราชทานว่าแหล่งน้ำมันสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน พศ 2524 โดยผลิตน้ำมันได้วันละ 19,000 ถึง 20,000 บาร์เรล นับว่าเป็นประโยชน์ของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งครับ และนอกจากนี้เราก็ยังสามารถผลิตก๊าซธรรมชาติได้ถึงวันละ 40-50 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และสามารถผลิตก๊าซหุงต้ม LPG ได้ถึง 280 ถึง 300 ตันต่อวัน ช่วยการประหยัดนำเข้าได้เป็นจำนวนมากครับ สถานที่ต่อไปเป็นวัดแก้วสุริฉายครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแก้วสุริฉายนะครับ วัดแก้วสุริฉายได้สร้างพุทธศักราช 2400 ในสมัยรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ผู้ที่ยกที่ดินให้สร้างวัดคือ นายแก้วและนางฉายครับ ประชาชนจึงรวมตัวกันสร้างวัดขึ้นณที่ดินแห่งนี้ และขนานนามวัดแห่งนี้ว่าวัดแก้วสุริฉาย ในวัดประดิษฐานหลวงพ่อขำ หลวงพ่อกับ ซึ่งมีรูปหล่อของท่านทั้งสองอยู่ในศาลากลางวัด และว่าท่านทั้งสองเป็นพระอาจารย์ของเจ้าอธิการยี และได้รับการถ่ายทอดวิทยาคุณจากพระอาจารย์ของท่านทั้งสองคือหลวงพ่อขำ หลวงพ่อกับเป็นต้นครับ สถานที่ต่อไปนะครับ คือวัดโพเตี้ย หรือวัดปักไม้ดำนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโพเตี้ย หรือวัดปักไม้ดำนะครับ วัดโพเตี้ยตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลลานกระบือ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นวัดโบราณแห่งหนึ่ง เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดงิ้วงาม ซึ่งข้างในมีพระเจดีย์โบราณอายุราว 150 ปี ซึ่งมี 3 องค์ แต่โดนขุดทำลายไป 1 องค์ จึงเหลือให้เห็นแค่เพียง 2 องค์อยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ด้านหลังพระเจดีย์เป็นพระอุโบสถอายุราว 150 ปีเช่นกัน สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นอุโบสถขนาดย่อม เรียกกันโดยทั่วไปว่าโบสถ์มหาอุด คือมีทางเข้าด้านหน้าทางเดียวไม่มีทางออก เหมาะสำหรับการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง หรือแม้แต่บวชพระ สภาพค่อนข้างทรุดโทรมตามอายุขัยและยังไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี จากกรมศิลปากรหรือกรมศิลปากร อาจจะยังไม่ได้ทราบว่ามีโบสถ์เก่าแก่อยู่ที่วัดนี้จึงยังมิได้ขึ้นทะเบียนไว้ครับ สถานที่ต่อไปคือบ้านของพ่อที่เทศบาลตำบลช่องลมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านของพ่อ บ้านของพ่อตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลช่องลมอำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรครับ ในบ้านของพ่อจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จะมีการเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลานิลพันศิลดา เลี้ยงกบ เลี้ยงกุ้งฝอย เลี้ยงกุ้งน้ำจืด มีการเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงเป็ด และมีการเพาะเห็ดฟาง มีการปลูกผักแบบผสมผสานเป็นต้นครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอลานกระบือของเรา และผมนายวิริยะเพ็งไข หากผิดพลาดประการใด ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางเราจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากท่านมีโอกาสได้เข้ามาชมแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอลานกระบือของเรา พวกเราลูกเสือมัคคุเทศก์อำเภอลานกระบือยินดีต้อนรับเสมอครับ สวัสดีครับ